พุทธศักราช 2310 มหานครศรีอยุธยาพังทลายลงภายใต้เปลวเพลิง ท่ามกลางซากปรักหักพังและความสิ้นหวัง ชาวสยามจำนวนมากถูกกวาดต้อนเป็นเชลย มุ่งหน้าสู่กรุงอังวะ เพื่อเผชิญชะตากรรมที่ไม่อาจเลือกได้ หนึ่งในนั้นคือชายร่างกำยำนามว่า นายขนมต้ม ชีวิตในค่ายกักกันอังวะเต็มไปด้วยความกดดันและความหิวกระหาย ทหารพม่าต่างมองเชลยไทยด้วยสายตาเหยียดหยาม พยายามทำลายจิตวิญญาณนักสู้ให้มอดไหม้ไปพร้อมกับบ้านเมือง แต่ในใจของนายขนมต้มกลับมีไฟดวงหนึ่งที่ไม่มีวันดับ เขาใช้ความมืดมิดยามค่ำคืน ทบทวนเชิงมวยไทยที่ฝังรากลึกอยู่ในกระดูก หมัด เท้า เข่า ศอก ถูกฝึกปรือท่ามกลางความเงียบ เขาไม่ได้สู้เพียงเพื่อตัวเอง แต่เขาสู้เพื่อกอบกู้เกียรติยศของคนไทยที่ถูกเหยียบย่ำ นี่คือปฐมบทของการเดินทาง จากเชลยผู้ไร้อาวุธ สู่ขุนศึกมือเปล่าที่จะประกาศศักดาให้โลกจารึกว่า คนสยามนั้นมีพิษสงรอบตัวอย่างที่ใครก็คาดไม่ถึง ท่ามกลางความมืดมิดในค่ายกักกัน นายขนมต้มรู้ดีว่าลำพังเพียงพละกำลังกายนั้นมิอาจต้านทานศัตรูได้นับสิบ เขาจึงต้องปลุกพลังเร้นลับที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ พลังแห่งไสยเวทและคาถาอาคมที่หลอมรวมเข้ากับกระดูกและวิญญาณ การสักยันต์ลงบนแผ่นหลังและร่างกายมิใช่เพียงเพื่อความสวยงาม แต่เป็นการจารึกความคงกระพันชาตรีลงสู่ผิวหนัง ยันต์แต่ละตัวคือคำสั่งให้ร่างกายแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า ฟันแทงไม่เข้า และสะท้อนความเจ็บปวดกลับคืนสู่ศัตรู ก่อนการประลองจะเริ่มขึ้น นายขนมต้มจะนั่งนิ่งสงบดุจหินผา ริมฝีปากบริกรรมคาถาหัวใจนักรบ รวบรวมสมาธิจนเกิดเป็นตบะอำนาจที่น่าเกรงขาม เมื่อลมปราณและอาคมไหลเวียนเป็นหนึ่งเดียว ร่างกายของเขาก็พร้อมจะเป็นอาวุธที่ไม่มีวันแตกสลาย บัดนี้ มวยไทยของเขาไม่ได้มีเพียงชั้นเชิง แต่มันคือมวยอาคมที่จะปลิดวิญญาณศัตรูในพริบตา ณ ใจกลางกรุงอังวะ บรรยากาศในสนามมวยหน้าพระที่นั่งเต็มไปด้วยความคึกคะนองและกลิ่นอายของการดูแคลน พระเจ้ามังระผู้เกรียงไกรมีพระประสงค์จะทอดพระเนตรวิชาการต่อสู้ของเชลยไทย จึงสั่งให้เฟ้นหาผู้ที่แกร่งที่สุดมาพิสูจน์ฝีมือกับเหล่ายอดนักสู้ของอังวะ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องที่ดังกึกก้องประดุจฟ้าถล่ม ของเหล่าทหารพม่านับพันที่ล้อมรอบลานประลอง ชายร่างกำยำในชุดนุ่งห่มแบบเชลยไทย ก้าวเท้าเข้าสู่สังเวียนด้วยความสงบนิ่งผิดมนุษย์ ทุกย่างก้าวที่เขาสัมผัสพื้นดิน คือการประกาศศักดาของผู้ที่ไม่ยอมก้มหัวให้อำนาจใด นายขนมต้มยืนตระหง่านอยู่กลางวงล้อมของศัตรู แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงบนรอยสักอักขระที่ดูขลังและน่าเกรงขาม สายตาของเขาไม่ได้จ้องมองเพียงคู่ต่อสู้ตรงหน้า แต่เขามองไปถึงเสรีภาพและเกียรติยศที่กำลังจะชิงคืนมา สงครามครั้งนี้มิใช่เพียงเพื่อชัยชนะ แต่มันคือการประลองเพื่อศักดิ์ศรีของแผ่นดินแม่ที่ยังคงมีลมหายใจ ก่อนที่สังเวียนเลือดจะเริ่มอุบัติ นายขนมต้มเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาทรุดกายลงคุกเข่า กราบไหว้รำลึกถึงครูบาอาจารย์และแผ่นดินเกิด ท่วงท่าการร่ายรำที่อ่อนช้อยประดุจสายน้ำ แต่กลับแฝงไปด้วยความดุดันของพยัคฆ์ร้ายที่กำลังซุ่มมองเหยื่อ ทุกวงแขนที่วาดออกไป ทุกก้าวย่างที่ย่ำลงบนพื้นดิน แฝงไปด้วยพลังแห่งมนตรามหาเสน่ห์และณจันนัง สายตาของเขาจ้องเขม็งไปยังคู่ต่อสู้ ราวกับจะสะกดวิญญาณให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ เสียงมโหรีในสนามพลันเงียบสงัด เหล่านักมวยพม่าต่างตกตะลึงจนก้าวขาไม่ออก พวกเขาสัมผัสได้ถึงอำนาจลึกลับที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวชายผู้นี้ มันไม่ใช่แค่การร่ายรำ แต่มันคือการใช้จิตวิทยาและพลังไสยเวทข่มขวัญศัตรูให้ขวัญหนีดีฝ่อ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มชก นายขนมต้มก็ได้กุมชัยชนะทางจิตวิญญาณไว้ในกำมือแล้ว สิ้นเสียงอาคม สังเวียนเลือดก็ระเบิดขึ้นทันที นายขนมต้มเปิดฉากด้วยท่า หักงวงไอรา เขาคว้าคอศัตรูลงมากระแทกเข่าเข้าที่ยอดอกอย่างจัง จนเสียงกระดูกปะทะแข้งดังกึกก้องไปทั่วลานดิน ไม่ปล่อยให้ตั้งตัว เขาตามซ้ำด้วยท่าวิรุฬหกกลับ ลูกถีบที่ทรงพลังส่งร่างคู่ต่อสู้ลอยกระเด็นไปไกลนับ 10 ก้าวหมัดที่ชกออกไปไม่ได้มีเพียงแรงกาย แต่แฝงไปด้วยพลังทำลายล้างจากคาถาอาคมที่ลงไว้ในเลือดเนื้อ คู่ต่อสู้คนแล้วคนเล่าต้องล้มลงกองกับพื้นดิน ด้วยท่ามวยพื้นฐานแต่หนักหน่วง จนกะโหลกแทบร้าว แม้แต่ทหารพม่าที่ยืนดูอยู่ข้างสนาม ยังต้องเริ่มสับสนและขวัญผวา เมื่อเห็นยอดนักรบของพวกเขาพ่ายแพ้อย่างง่ายดาย นี่ไม่ใช่การชกมวยเพื่อการกีฬา แต่นี่คือการจู่โจมดังอสูรที่โกรธแค้น และสงครามนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น การประลองดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ยอดนักสู้พม่าถูกล้มลงไปคนแล้วคนเล่า แต่พละกำลังของมนุษย์ย่อมมีขีดจำกัด ความเหนื่อยล้าเริ่มเกาะกินกล้ามเนื้อ ลมหายใจของนายขนมต้มเริ่มติดขัด ท่ามกลางศัตรูที่เหลืออีกนับสิบที่รอคอยจังหวะเข้าซ้ำ ในวินาทีที่ร่างกายกำลังจะทรุดลง นายขนมต้มรวบรวมจิตสุดท้าย บริกรรมคาถานะจังงังสยบศัตรูให้หยุดชะงัก พร้อมปลุกมนตราหัวใจทศกัณฐ์เพื่อปิดสวิตช์ความเจ็บปวด และดึงพลังแฝงออกมาจากจิตวิญญาณ แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำด้วยตบะอำนาจ ร่างที่เคยโอนเอนกลับมายืนหยัดมั่นคงประดุจขุนเขา ต่อให้ต้องสู้แบบ1 ต่อ 9 เขาก็ไม่มีวันถอย เพราะบัดนี้ร่างกายของเขามิใช่เพียงเลือดเนื้อ แต่คือศาสตราที่อาบด้วยอาคมอันเป็นอมตะ บททดสอบมหาอึดได้เริ่มขึ้นแล้ว และเขาจะโชว์ให้เห็นว่า จิตวิญญาณนักสู้ไทยไม่มีวันยอมแพ้ เมื่ออาคมสถิตทั่วร่าง จิตวิญญาณแห่งอสูรก็ถูกปลุกขึ้น นายขนมต้มเริ่มปิดฉากสังหารด้วยท่าไม้ตายขั้นสูง เขาเหวี่ยงตัวฟาดแข้งดุจหางมัจจุราช ในท่าจระเข้ฟาดหางเวอร์ชั่นทรงพลัง แรงประทะหนักหน่วงจนอากาศรอบกายสั่นสะเทือน ท่าไม้ตายลับถูกงัดออกมาใช้ทีละกระบวนท่า ทั้งหักกระดูก ทั้งทำลายจุดตาย เขาเดินหน้าสวนกลับด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ทหารพม่าล้มลงกองประหนึ่งถูกฟ้าผ่ากลางสังเวียน และวินาทีสุดท้ายก็มาถึง นายขนมต้มรวบรวมพลังอาคมทั้งหมดไว้ที่กำหมัด ปลดปล่อยท่าปลิดชีพที่รุนแรงที่สุด ปิดเกมคู่ต่อสู้คนสุดท้าย เสียงคำรามแห่งชัยชนะดังกึกก้อง สยบทุกเสียงโห่ร้องในสนามให้เงียบสงัด เกมมรณะสิ้นสุดลง โดยมียอดนักสู้ไทยเพียงคนเดียว ที่ยังคงยืนตระหง่านอยู่เหนือซากศัตรู แม้ร่างกายจะแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า แต่อาการบาดเจ็บจากการต่อสู้ต่อเนื่องก็เริ่มส่งผล ในจังหวะหนึ่งที่นายขนมต้มก้าวพลาด ร่างของเขากระแทกลงกับพื้นสังเวียนอย่างแรง สายตาของเขาเริ่มพร่ามัว เสียงโห่ร้องรอบกายเริ่มเลือนหายไป เหลือเพียงความเงียบและหยดเลือดที่หยดลงบนผืนดินอังวะ ทว่าในเสี้ยววินาทีที่ความมืดกำลังจะกลืนกิน ภาพของแผ่นดินแม่ที่ลุกเป็นไฟ และเกียรติยศของคนไทยที่ถูกเหยียบย่ำก็ผุดขึ้นมาในใจ เขาสัมผัสได้ว่า มวยไทยที่เขาใช้นั้นมิได้มีไว้เพียงเพื่อทำลายล้าง แต่มีไว้เพื่อปกป้องลมหายใจของความเป็นไทย นายขนมต้มรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ ค่อยๆ ยันกายลุกขึ้นท่ามกลางความตกตะลึงของคนทั้งสนาม จิตวิญญาณนักสู้ของเขาถูกจุดประกายอีกครั้ง ยิ่งใหญ่กว่าพละกำลังกาย และทรงพลังกว่าอาคมใดๆ เพราะบัดนี้เขาไม่ได้สู้ด้วยกาย แต่เขาสู้ด้วยจิตวิญญาณที่ไม่มีวันแตกสลาย เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า จิตวิญญาณไทยนั้นไม่มีวันตาย
ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วลานประลอง เมื่อยอดนักสู้คนสุดท้ายของอังวะล้มลง พระเจ้ามังระที่ทอดพระเนตรอยู่บนบัลลังก์ถึงกับต้องลุกขึ้นยืนด้วยความอัศจรรย์ใจในความเก่งกล้าที่อยู่เหนือคำบรรยายของชายผู้นี้ พระองค์ทรงมีพระดำรัสว่าในพงศาวดารว่า ไทยมีพิษสยองรอบตัว แม้แต่มือเปล่าไม่มีอาวุธ ก็ยังเอาชนะคนได้ถึง 9 คน 10 คน คำชมนี้มิใช่เพียงการยอมรับในฝีมือ แต่เป็นการยอมรับในจิตวิญญาณที่ไม่ยอมก้มหัวให้แก่พันธนาการใดๆ ด้วยความเลื่อมใสในความกล้าและสัจจะนักสู้ พระเจ้ามังระจึงทรงประทานอิสรภาพให้แก่นายขนมต้ม พันธนาการที่ล่ามตรวนกายมาแสนนานได้ถูกปลดเปลื้องออก นายขนมต้มก้มลงกราบแผ่นดิน บัดนี้เขาไม่ใช่เชลยอีกต่อไป แต่เขาคือวีรบุรุษผู้กอบกู้เกียรติยศของคนไทยทั้งชาติ ให้กลับมาผงาดอย่างสง่างามกลางกรุงอังวะ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเอาชนะศัตรู แต่คือการชนะใจคนทั้งโลกด้วยจิตวิญญาณแห่งมวยไทย
เรื่องราวของนายขนมต้มมิได้จบลงแค่ชัยชนะบนสังเวียนอังวะ แต่มันได้กลายเป็นตำนานบทหนึ่งที่ถูกจารึกไว้ในหัวใจของคนไทยทั้งชาติ การต่อสู้ของเขาในวันนั้นได้รับการยกย่องให้เป็นวันมวยไทย เพื่อรำลึกถึงวีรบุรุษผู้กอบกู้ศักดิ์ศรีของแผ่นดินแม่ จากตำนานอันยิ่งใหญ่ มวยไทยได้ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทุกหมัด ทุกเท้า ทุกเข่า ทุกศอก ยังคงแฝงไว้ด้วยจิตวิญญาณแห่งนายขนมต้ม และพลังคาถาอาคมที่มองไม่เห็น ที่หล่อหลอมให้มวยไทยเป็นมากกว่าศิลปะการต่อสู้ แต่มันคือลมหายใจของความเป็นไทยที่ไม่มีวันตาย วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่แห่งหนใด ขอจงภูมิใจในรากเหง้า ภูมิใจในมรดกที่บรรพบุรุษได้ฝากไว้ เพราะในตัวเราทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณของนายขนมต้มซ่อนอยู่ พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ พร้อมที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรค และประกาศศักดาให้โลกได้รับรู้ว่า คนไทยนั้นมีพิษสงรอบตัวตลอดกาล